มาตามติดกันต่อเลยนะคะ กับคดีดังที่คนสนใจเยอะมากๆ คดีลุงพลหรือนายชัยพลวิภาเนี่ย ล่าสุดเลยศาลอุทธรณ์ตัดสินยืนโทษจำคุกนะ แต่เพิ่มเป็น ยี่สิบหก ปี โอ้โห หลายข้อหาเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่นะคะ
ใช่ครับ โทษหนักขึ้นกว่าศาลชั้นต้นอีกนะ
หนักขึ้นเยอะเลย แล้วจุดที่แบบพีคมากๆเลยคือศาลฎีกาท่านไม่ให้ประกันตัวด้วยสิคะ ทีนี้ก็เลยต้องเข้าเรือนจำทันทีเลย
ครับผม ประเด็นไม่ให้ประกันตัวนี่แหละครับ ที่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เออศาลฎีกาท่านให้เหตุผลไว้หลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องอัตราโทษที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินเนี่ยมันสูงมาก
ยี่สิบหก ปีนี่สูงจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องเอ่อความน่าเชื่อถือ หรืออาจจะเรียกว่าอิทธิพลในกลุ่มผู้สนับสนุนก็ได้นะครับ รวมถึงเรื่องฐานะการเงินด้วย คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากจากช่วงแรก ๆ ของคดีอ่ะ
อ๋อ ที่มีเรื่องรับบริจาคไลฟ์สดอะไรพวกนั้นเข้ามาเกี่ยวใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับศาลท่านก็มองว่าปัจจัยพวกนี้แหละ มันทำให้มีความเสี่ยง อาจจะหลบหนีได้ แล้วยิ่งตอนแรกถูกคุมตัวที่มุกดาหาร ซึ่งเอ่อมันก็ใกล้ชายแดนด้วยไงครับ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นการคุยกันรอบนี้เราจะมาอัปเดตกันแบบละเอียดละเอียดเลยว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไง แล้วก็เจาะลึกมุมมองจากคนที่เกี่ยวข้องนักวิเคราะห์ต่างๆ ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
งั้นเริ่มกันที่ตัวลุงพลก่อนเลย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เข้าเรือนจำไปแล้วสภาพเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือหลังจากศาลตัดสินปุ๊บเนี่ย ก็ถูกนำตัวไปที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารก่อนเลยนะ ตามขั้นตอน
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นที่ทางกรมราชทัณฑ์แจ้งมาก็บอกว่า สุขภาพร่างกายโดยรวมยังแข็งแรงดีนะครับ กินข้าวได้นอนหลับได้ปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อือหือ
แต่ว่าก็ต้องทำตามระเบียบเรือนจำนะครับ คือต้องแยกกักตัวก่อนเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นมาตรการปกติเลย ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า วันถึง เจ็ด วัน
อ๋อ เป็นขั้นตอนปกติ แม้จะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงก็ต้องทำตามระเบียบเหมือนกันหมด
ถูกต้องครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยล่าสุดก็มีการย้ายตัวแล้วนะครับ ย้ายไปคุมขังที่เรือนจำกลางนครพนมแทน ซึ่งที่นี่เป็นเรือนจำความมั่นคงสูง
อือหือ ย้ายไปเรือนจำความมั่นคงสูงเลยเหรอคะ อันนี้มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นขั้นตอนปกติสำหรับคดีที่โทษสูงๆแบบนี้อยู่แล้ว
เออผมว่ามันก็น่าจะสะท้อนอยู่ สองสามอย่างนะ อย่างแรกคือระดับความสำคัญของคดีนี้แหละครับ มันเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจสูงมากๆ สอง คืออัตราโทษที่สูงถึง ยี่สิบหก ปี
ค่ะ
การคุมขังในเรือนจำความมั่นคงสูงเนี่ย มันก็เป็นมาตรการที่เข้มงวดขึ้นตามปกติอยู่แล้ว เพื่อความปลอดภัย แล้วก็การคุมคุมดูแลที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นครับ
โอเค เข้าใจได้ค่ะ ทีนี้มาทางฝั่งภรรยาบ้าง ป้าแตนหรือนางสมพรหลาโพนะคะ มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างคะ หลังจากสามีเข้าเรือนจำไป
ทางป้าแตนก็พอรู้ว่าสามีย้ายไปนครพนม แกก็เดินทางตามไปเลยนะครับ ไปรอเยี่ยมที่หน้าเรือนจำกลางนครพนมเลย
ไปทันทีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ว่าช่วงแรก ๆ ก็ยังเข้าเยี่ยมได้ไม่ทันทีนะ เพราะว่าลุงพลยังอยู่ในช่วงกักตัวตามมาตรการโควิดอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ป้าแตนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ ก็ยืนยันชัดเจนเลยว่า ยังไงก็จะสู้คดีต่อ จะยื่นฎีกาแน่นอน
ถึงแม้ว่าตัวเองศาลจะยกฟ้องไปแล้วก็ยังยืนหยัดสู้เพื่อสามีต่อไป
ใช่ครับ จุดนี้ก็น่าสนใจนะ คือแกแสดงความแน่วแน่มากว่าจะสู้จนถึงที่สุด
แล้วก็มีประโยคเด็ด ๆ ที่เป็นไวรัลด้วยใช่ไหมคะ ตอนนักข่าวถามเรื่องกำลังใจอะไรแบบนี้
อ๋อ ใช่ใช่ครับ มีนักข่าวถามประมาณว่า เอาหัวใจมากี่ดวง อะไรทำนองนี้ป้าแตนก็ตอบแบบซึ้งๆหน่อยนะ ว่าเราก็มีหัวใจดวงเดียว แล้วก็บอกว่าวันนี้เอาแต่หัวใจมาฝากลุงพล
โห ก็เป็นซีนที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ แสดงถึงความผูกพันแล้วก็ความตั้งใจจริง ๆ
ครับผมก็เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกของแกในตอนนั้นแหละครับ
นั่นคือฝั่งคนใกล้ชิดนะคะ ทีนี้ลองมองจากมุมของคนที่เคยเข้าไปคลุกคลีในช่วงแรก ๆ ของคดีดูบ้าง อย่างทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ ท่านนี้ก็เคยเข้าไปที่กกอกเหมือนกัน เขามีมุมมองหรือข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ ทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยเขาเคยเล่าประสบการณ์ตอนที่ไปบ้านโกกอกนะ ช่วงนั้นคดีมันยังแบบว่า เอ่อ ยังอยู่ในช่วงแรก ๆ เลย ลุงพลยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยอยู่เลย
ค่ะ ยังไม่เป็นผู้ต้องหาเต็มตัว
ใช่ครับ ทนายรณรงค์เล่าว่า ตอนนั้นลุงพลเคยเดินเข้ามาคุยด้วยตัวเองเลยนะ บอกประมาณว่า พี่ผมเครียดจังเลย ผมไม่ได้ทำนะ อะไรแบบนี้
อืม แสดงความบริสุทธิ์ออกมา
ครับ ซึ่งทนายรณรงค์เขาก็มองว่า ณตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการแสดงท่าทีที่ดูเอ่อมั่นใจนะ แล้วก็พยายามยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองออกมาให้คนอื่นรับรู้
ซึ่งการแสดงออกตอนนั้นมันก็อาจจะตีความได้หลายแง่มุมเหมือนกันนะคะ ทั้งอาจจะมั่นใจจริง ๆ หรืออาจจะเป็นการพยายามสร้างความน่าเชื่อถือ ในสถานการณ์ที่กดดันสุดๆ ก็เป็นได้
ใช่ครับ มันก็แล้วแต่มุมมองเนอะ แล้วทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยเขายังเล่าถึงแผนการต่อสู้คดีที่เคยได้ยินมาในช่วงนั้นด้วยนะ จากทีมทนายความชุดเดิมนะครับ
อ๋อ มีการวางแผนอะไรไว้บ้างเหรอคะ น่าสนใจ
คือเขาเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเตรียมการไว้หลายอย่างเลย เช่นเอ่อการพยายามหาแพทย์ทางด้านนิติเวชศาสตร์ มาให้ความเห็นเพื่อหักล้างผลการชันสูตรพลิกศพเดิม
อ๋อ หาผู้เชี่ยวชาญมาสู้ในทางวิทยาศาสตร์
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ยังมีการวางแผนทำการทดลองด้วยนะ คือจะลองให้เด็กที่อายุใกล้ๆกับน้องชมพู่เนี่ย ลองเดินขึ้นภูเหล็กไฟดู
เพื่อพิสูจน์ว่าเด็กสามารถเดินขึ้นไปเองได้จริง ๆ หรือเปล่าอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อพิสูจน์ความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เด็กจะพลัดหลง แล้วเดินขึ้นไปเองได้จริง
โห มีการเตรียมข้อมูลเชิงลึกขนาดนั้นเลย แล้วเรื่องการใช้ยูทูบเบอร์หรือการไลฟ์สดล่ะคะ ที่ช่วงนั้นแบบบูมมากๆเลย อันนี้อยู่ในแผนด้วยไหมคะ
ยันครับว่า ใช่เลยการใช้ยูทูบเบอร์จ้างมาทำคอนเทนต์ การไลฟ์สดต่างๆ เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่วางไว้จริง ๆ
เพื่ออะไรคะ เพื่อสร้างกระแสเหรอ
ก็เพื่อสร้างกระแสสร้างการรับรู้ในสังคมนะครับ เหมือนเป็นการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยในการต่อสู้คดีอย่างเต็มรูปแบบเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่ามีการวางแผนที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ใช้เครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก
น่าสนใจมากค่ะ การต่อสู้คดีในยุคนี้มันมีมิติที่ซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ทีนี้มาถึงอีกมุมมองหนึ่งบ้างค่ะ จากอดีตนายตำรวจมือปราบคนดังพลตำรวจโท Rewat กิ่งเกษรท่านนี้มองเรื่องนี้ค่อนข้างเฉียบขาดแล้วก็ตรงไปตรงมามากๆ
ใช่ครับพลตำรวจโท Rewat กิ่งเกษรเนี่ยท่านวิเคราะห์ได้น่าสนใจมาก ท่านมองว่าการที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินเพิ่มโทษ แล้วศาลฎีกาก็ไม่ให้ประกันตัวเนี่ยเอ่อมันน่าจะเป็นผลมาจากการที่ตัวลุงพลเอง ไม่ได้แสดงท่าทีรับสารภาพ หรือว่าสำนึกผิดในชั้นศาลเลย
อ๋อ คือมองว่าการไม่ยอมรับอาจจะมีผลต่อดุลยพินิจของศาล
ครับ ท่านมองไปในแนวนั้น แล้วท่านก็ยังชื่นชมการทำงานของศาลกับอัยการด้วยนะ ที่ยืนหยัดคัดค้านการประกันตัวมาตลอด
แล้วท่านให้เหตุผลเรื่องความเสี่ยงในการหลบหนีด้วยใช่ไหมคะ ที่เชื่อมโยงกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่ครับ อันนี้ชัดเจนเลย ท่านอ้างอิงถึงฐานะทางเงินของลุงพลที่เปลี่ยนไปมาก ๆ จากช่วงแรกๆเนี่ยครับคือมีเงินบริจาคเข้ามาเยอะ มีรายได้จากการไลฟ์สดอะไรต่างๆ ซึ่งท่านมองว่าตรงนี้แหละที่มันเพิ่มความเสี่ยงในการหลบหนี ถ้าหากได้รับการประกันตัวออกไป
ฟังดูมีเหตุผลนะคะ และที่สำคัญพลตำรวจโท Rewat กิ่งเกษรท่านถึงกับคาดการโทษในชั้นฎีกาด้วย ว่าอาจจะหนักขึ้นไปอีก
ใช่ครับ อันนี้ค่อนข้างเอ่อแรงเหมือนกันนะ ท่านคาดการณ์เลยว่าโทษในชั้นฎีกาเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต หรืออาจจะถึงประหารชีวิตเลยก็ได้
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับแล้วท่านก็ฟันธงเลยว่า ไม่มีทางที่โทษจะลดลงจาก ยี่สิบหก ปีแน่นอน คือมีแต่จะเท่าเดิมหรือหนักขึ้นไปอีก
อันนี้คือเป็นการประเมินจากประสบการณ์ของท่านในฐานะอดีตตำรวจมือปราบ แล้วก็ผู้บังคับใช้กฎหมายเก่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นมุมมองจากประสบการณ์ของท่านเองล้วนๆเลย
แล้วก็มีอีกประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันค่ะ เรื่องชีวิตในเรือนจำที่พลตำรวจโท Rewat กิ่งเกษรพูดถึงแบบเห็นภาพชัดเจน แต่ก็แอบฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะ
ครับครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เอ่อค่อนข้างจะหวาดเสียวหน่อย ท่านพูดถึงวัฒนธรรมหรือความเชื่อบางอย่างในเรือนจำนะครับ ที่เขาว่ากันว่านักโทษโดยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบ หรือไม่ค่อยยอมรับผู้ต้องขังในคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็ก หรือคดีความรุนแรงในครอบครัว
อืม เคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะ
ท่านก็เลยมีการใช้สำนวนเปรียบเปรยที่ค่อนข้างจะ เอ่อติดเรทนิดนึง อย่างเช่น ก้มหยิบสบู่ลำบากอะไรทำนองนั้น
ค่ะค่ะ อันนี้ได้ยินบ่อย
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่า นี่เป็นการคาดการณ์จากประสบการณ์ส่วนตัวของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเท่านั้น แล้วมันก็สะท้อนความเชื่อ หรือสิ่งที่คนข้างนอกได้ยินได้ฟังมาเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ หรือปฏิสัมพันธ์ภายในเรือนจำซึ่งข้อเท็จจริงเป็นยังไง คนข้างนอกอย่างเราๆก็อาจจะไม่ทราบรายละเอียดจริงๆหรอกครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเพียงการคาดการณ์จากอดีตนายตำรวจท่านหนึ่งเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ สรุปแล้วนะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็คือ ลุงพลยังคงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำความมั่นคงสูง ที่เรือนจำกลางนครพนม เพื่อรอการพิจารณาของศาลฎีกาต่อไป ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเมื่อไหร่ ท่ามกลางการวิเคราะห์การคาดการณ์ต่างๆ นานาถึงบทลงโทษที่อาจจะหนักขึ้น แล้วก็ชีวิตในเรือนจำที่ดูจะท้าทายมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ กระบวนการทางกฎหมายก็ต้องเดินหน้าต่อไปตามครองลองของมัน แต่ผมว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะ คือปรากฏการณ์ลุงพลทั้งหมดเนี่ยแหละครับ
หมายถึงยังไงคะ
คือมันขยายวงกว้างไปไกลกว่าแค่เรื่องคดีความแล้วไงครับ มันกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมไปแล้ว มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนเหนียวแน่น ฝ่ายที่คัดค้านสุดตัว มีการติดตามชีวิตกันอย่างใกล้ชิด มีเรื่องการสร้างรายได้เข้ามาเกี่ยว มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆ สาขา ทั้งนักกฎหมาย นักจิตวิทยา นักสังคมวิทยาออกมาให้ความเห็นกันเต็มไปหมด
จริงค่ะ กลายเป็น Talk of the Town อยู่พักใหญ่ ๆ เลย
ใช่ครับ มันเลยชวนให้เราคิดต่อนะครับว่าปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นรอบๆตัวลุงพลเนี่ยเอ่อมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยเราบ้าง เกี่ยวกับการรับรู้ข่าวสารของผู้คน การสร้างเรื่องเล่า narrative ต่างๆ หรือแม้แต่การบริโภคการหาประโยชน์จากเรื่องราวที่มันสะเทือนใจในยุคดิจิทัลแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ มันมีหลายมิติซ้อนทับกันอยู่จริง ๆ ในปรากฏการณ์นี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าการเจาะลึกของเราในครั้งนี้มีประโยชน์ หรือว่าจุดประกายความคิดอะไรบางอย่างให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อน ๆ หรือคนรู้จักได้ลองฟังกันดูนะคะ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์เจาะลึกในประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ